ทางแยกค่อนข้างแคบนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามให้ข้างรถทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ห่างจากฟุตบาทประมาณเมตรหนึ่งนะน้องมาปางนะครับ จะไม่แนะนำให้หักพวงมาลัยไปทางขวาเพื่อให้หน้ารถเฉียงไปทางขวาก่อนนะ ถ้าเราไม่มองกระจกขวาก่อนนะบางทีมอเตอร์ไซค์แซงมาทางขวาเนี่ยหรือนะครับรถฝั่งตรงข้ามที่เขาจะตรงแล้วเขาอาจจะตกใจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ เพราะฉะนั้นก็แค่ปล่อยรถไหลไปตรงๆแบบนี้แหละ ให้หน้ารถแหลมไปนิดนึง ปล่อยรถไหลแล้วก็หมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้ายค่อยๆหมุนนะมองทางขวา มองทางซ้ายมีใครจะมาไหมรถต้องไหลช้าๆโอเค แล้วมองหน้ารถด้วย ถ้าเห็นว่าหน้ารถจะตรงข้ามไปฝั่งคันนู้นใช่ไหมครับ อันตรายนะอ่าน้องมาปางก็หมุนซ้ายเพิ่ม แล้วก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยนะครับ ว่าท้ายรถด้านซ้ายจะเบียดขอบกำแพงไหมให้แล้วสลับมองข้างหน้าด้วยนะครับ สายตาต้องมองให้ทั่วๆนะอ่าให้หน้ารถปัดเข้ามาในช่องทางของเราก่อนนะโอเค แล้วก็คืนกลับ โอเคดีครับ